โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆน้องๆป้าๆนะอาทุกคนนะครับผม ก็นะฮะผมจะมา สอนวิธีการตั้งค่าของเกมนี้อย่างชื่อคลิปเลยครับผมแก้ปัญหากระตุกหน่วงนะฮะ คือเกมนี้ต้องยอมรับก่อนว่า artwork เขาค่อนข้างดีนะครับผมซึ่ง อาจจะต้องใช้ทรัพยากรโทรศัพท์ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ไม่ได้เยอะแบบมากอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่เท่าที่ดูงาน artwork งานอะไรแบบเนี้ย คือมันภาพมันสวยมากครับผมมันชัดมากครับผมมันก็อาจจะแบบ อาจจะมีหน่วงๆไปบ้างนะครับผมต้องทำใจนะแต่ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่ายังไงนะครับผมว่าให้มันกระตุกน้อยที่สุดหรือให้มันลื่นที่สุดนะครับผม โอเคนะครับผมการตั้งค่าของผมก็ตอนแรกนะฮะ ตอนแรกของผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผม วิธีการตั้งค่านะฮะ อย่างแรกเลยนะครับผมเห็นครับว่า ย่อตัวเลขนะครับผมย่อตัวเลข damage นะฮะก็จะเป็นการแบบว่า สมมติ damage หนักๆมันก็จะเอาขึ้นมาให้นะครับผม แล้วก็กดปิดไปเลยนะครับผมพอปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้แสดงผลต่ำขึ้นนะครับผมแล้วก็แสดงผลระดับต่ำเอฟเฟกต์บางส่วนก็ปิดไปเลยนะครับผม เปลี่ยนเป็นรูปแบบไอคอนนี่ก็ปิดไปเลยนะครับผม คราวนี้ก็ อาจจะทำให้เรา lag น้อยลงนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปรับอันนี้ด้วยก็ได้นะครับเอาลงมานะ โอเคนะครับผม ก็จะทำให้เรา lag น้อยลงนะครับผมเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาหลายเกมนะฮะ มันก็คือการแก้ปัญหาแบบ ในเกมเลยนะผมการตั้งค่าเพราะว่าต้องยอมรับว่า ตัวเกมนะผมยังการตั้งค่ายังไม่ได้มีอะไรมาขนาดนั้นนะฮะ ระบบมันเลยแบบอาจจะคำนวณผิดๆบ้างนะครับผมแล้วก็อย่างที่2ก็คือ พยายามเคลียร์หน้าจอของตัวเองนะครับผมเคลียร์ cache ของตัวเอง ครั้งนะครับผมเพราะเกมนี้มันก็ค่อนข้างหนักเลยนะค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผม ค่อนข้างจะ กินทรัพยากรโทรศัพท์เราค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็ลาเพียงเท่านี้นะฮะ ใครคิดเห็นยังไงนะผมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะมาสุ่ม กาชานะฮะกาชาสัก 15,000 ละกันนะครับผมดูว่าเราสุ่ม 15,000 เราจะได้ตัวอะไรนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมWISSANUนะผมขอลาไปวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมคลิปสั้นๆพอดีว่ามีคอมเมนต์ขอมาก็เลยจัดให้น้องเขาเลยนะครับผมขอบคุณมากนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผม ถ้าอยากให้ช่วยแก้ปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้กันได้นะครับผม ผมจะไปหาข้อมูลมาให้สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ